식당,
ร้านอาหาร
자리,
ที่นั่ง
저기요.
พี่คะ
메뉴,
เมนู
음식,
อาหาร
음료,
เครื่องดื่ม
주문해요.
สั่งอาหาร
추천해요.
แนะนำ
유명한 음식.
อาหารขึ้นชื่อ
포장해요.
ห่อ
계산해요.
คิดเงิน